ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 25 พี่ฉินไม่เป็นไรนะ คนที่ลากชินวินหยวนออกไป ปล่อยมือและประเมินสีหน้าของชินเวินหยวน แสงไฟวูบวาบส่งใบหน้าเดือดดาลของชินวินหยวนให้ดูน่ากลัว ไม่เป็นไร คำพูดนั้นแทบจะลอดไหลฟันออกมา เราไปดูโคมไฟกันต่อดีกว่า ซาหายชะงักไปเล็กน้อย อดนมนาวเกลี้ยกล่อมเขาไม่ได้ พี่ฉินไม่จำเป็นต้องไปต่อล้อต่อเถียงกับเด็กสาวพวกนั้น ยังมีอีกคนหนึ่งที่อยู่กับชินวินหยวน เขาเองก็ช่วยเกลี้ยกล่อมด้วย ใช่ เด็กสาวพวกนั้นร้องห่มร้องไห้ทำท่าทางอ่อนแอ ก็แค่ยิ้มแล้วก็ลืมมันไป แต่ถ้าเราถูกคนอื่นเอาไปพูด ปั้นน้ำเป็นตัวจะแย่เอาได้ ปั้นน้ำเป็นตัว สีหน้าของชินวินหยวนยิ่งแย่ลงกว่าเดิม ชายสองคนมองหน้ากัน แล้วก็ไม่พูดอะไรอีก ด้วยความฉลาดของพี่ชิน เดี๋ยวก็คงคิดได้เอง ในใจชินวินหยวนร้อนรุ่มไปด้วยไฟโทสะ แต่ใบหน้าของเขายังนับว่ามีสติอยู่ ข้ารู้ วันนี้ต้องขอโทษด้วย ที่ทำให้ทุกคนหมดสนุก พวกเจ้าไปเดินเล่นกันเถิด ข้าขอตัวกลับก่อน หลังจากกล่าวอำลากับสหายแล้ว ชินวินหยวนก็เดินผ่านฝูงชน ก่อนจะหยุดลงบริเวณที่มีแสงไฟสลัว แล้วก็ตะโกนเรียก ชิงเยี่ยน ด้วยสีหน้าที่คาดเดาอารมณ์ไม่ได้ ขอรับคุณชาย เห็นพวกเล่ร่อนตรงนั้นหรือไม่ ชินวินหยวนเชิดคางของเขาไปยังทิศทางหนึ่ง ชิงเยี่ยนเหลือบมองและลดเสียงลงทันที บ่าวเห็นแล้วขอรับ เอาเงินให้พวกเขาคนละ5 ตำลึง ให้พวกเขาพูดคุยกับแม่นางลองหลิน และแม่นางใหญ่เฉินสัก 2-3 คำ ชิงเยี่ยนตกใจ คุณชาย ทำแบบนั้นจะได้หรือขอรับ สีหน้าของชินวินหยวนเคร่งขรึมลง เหตุใดจะไม่ได้เท่า ชิงเยี่ยนใจเต้นแรง มีเจ้าหน้าที่ตรวจตาตามถนนมากมาย ถ้าจับคนเล่ร่อนพวกนั้นได้แล้วซัดทอด ชินวินหยวนยิ้มอย่างไม่แยแส บอกคนเล่ร่อนพวกนั้นว่า อย่าอ้อยอิงนานเกินไป รีบออกไป ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาก็พอ เทศกาลโคมไฟมีคนต้องมากมาย กว่าเจ้าหน้าที่จะได้ยินเสียงพวกเขา ก็มีเวลาลงมือมากพอแล้ว พอเห็นท่าทางแน่วแน่ของชินวินหยวน ชิงเยี่ยนก็ไม่กล้าเอ่ยอะไรอีก ในบริเวณที่มีแสงไฟสลัว คนเล่ร่อนพวกนั้นกำลังมองดูผู้คนที่เดินไปเดินมาด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟ พวกเขากำลังมองหาเป้าหมายที่เหมาะสมในการลงมือ วันเทศกาลซีซีเป็นวันแห่งความสุข แต่เต็มไปด้วยอันตรายเช่นกัน คนที่ประมาทเลินเล่ออาจจะตกเป็นเป้าและเสียถุงเงินไป เด็กสาวที่อยู่คนเดียวหรือเด็กที่พ่อแม่ไม่ใส่ใจ อาจจะตกอยู่ในมือของพวกค้ามนุษย์ ชายเล่ร่อนพวกนั้นกำลังมองหาคนที่แต่งตัวดี และใช้ประโยชน์จากความหนาแน่นของฝูงชน เพื่อลักขโมยของ ไม่มีทางที่ถุงเงินของคนที่มาเที่ยวเล่นในงานเทศกาลโคมไฟจะว่างเปล่า ลูกพี่ทุกท่าน เสียงทักทายของชิงเยี่ยนทำให้ชายเล่ร่อนเหล่านั้นตกใจยังไม่ทันได้เบิกฤกษ์เลยคนไม่ใช่ว่ามีคนรู้อยู่แล้วมาจับพวกเขาถึงที่ก่อนหรอกนะ เมื่อเห็นชิงเหยียนในชุดบ่าวรับใช้พวกเขาก็เริ่มระมัดระวังตัวมากขึ้น มีเรื่องอะไร มีเรื่องให้พวกท่านช่วยเสียหน่อย เรื่องอะไร ชิงเหยียนก้าวเข้าไปและพูดคุยกับพวกคนเล่ร่อนพวกนั้นสองสามคำพวกคนเล่ร่อนหันมาขมวดคิ้วชิงเหยียนรีบเอ่ยให้5 ตำลึง ถ้าเราไม่ทำให้ดีจะต้องเจอปัญหาแน่ หัวหน้าคนเล่ร่อนหวั่นไหวเล็กน้อยเงิน5 ตำลึงนั้นไม่น้อยก็จริงแต่ก็ยังต่อรองได้มากกว่านี้ ก็แค่คุยกับเด็กสาวแค่สองสามคำไม่ใช่เรื่องยากสำหรับลูกพี่เลย ถ้าเจอกับเจ้าหน้าที่พวกข้ายังต้องรับผลที่ตามมา5 ตำลึงของท่านน้อยเกินไป ลูกพี่ทุกท่านไม่ต้องกังวลแค่ทำให้คนที่อยู่รอบๆเห็นเหตุการณ์ก็พอแล้วชิงเหยียนหัวเราะเบาๆบางทีเมื่อครู่นี้ข้าอาจจะไม่ได้อธิบายให้ชัดเจนคนละ5 ตำลึงนะ คนละ5 ตำลึงชายเล่ร่อนเอ่ยขึ้นพร้อมกัน ลูกพี่คนหนึ่งออกเรียกออกมาไม่ได้ ก็แค่หยอกล้อเด็กสาวด้วยวาจาจากนั้นก็วิ่งหนีก็จะได้เงินคนละ5 ตำลึงจะหาเรื่องดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนอีกหัวหน้าคนกลุ่มชายเล่ร่อนพยักหน้าตกลงแต่ท่านต้องจ่ายมาก่อน5 ตำลึงเป็นค่ามัดจำ มัดจำได้เพียงแค่2 ตำลึงเท่านั้นแต่ลูกพี่ท่านนี้อย่าได้กังวลเกินไปรอให้ข้าพาพวกท่านไปพบแม่นางสองท่านนั้นก่อนแล้วข้าจะไปรออยู่ข้างๆต้นหอมหมื่นลี้ที่ร้านขนมหวังจี้พวกท่านทำงานเรียบร้อยก็ไปรับเงินได้เลย หัวหน้ากลุ่มชายเล่ร่อนผู้นั้นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า เช่นนั้นก็ตามนี้ข้าบอกไว้ก่อนข้าจำหน้าตาท่านได้แล้วถ้าเราเล่นกับพวกเราเราจะไปหาถึงที่ในไม่ช้า นั่นเป็นไปไม่ได้ในเมื่อข้าขอให้ลูกพี่ทุกท่านช่วย ข้าก็อยากให้เรื่องมันเรียบร้อยข้าไม่อยากมีปัญหาเสียหน่อย เช่นนั้นก็ไปกันเถิด ชิงเหยียนเหลือบมองทางชินวินหยวนและรีบเดินไปอย่างที่สว่างอย่างรวดเร็วชินวินหยวนติดตามพวกเขาอย่างใกล้ชิดบนถนนคึกคักวุ่นวายพลุกพล่านไปด้วยผู้คนการจะตามหาใครสักคนไม่ใช่เรื่องง่ายชิงเหยียนได้รับคำชี้แนะจากชินวินหยวนและเดินตรงไปที่ริมแม่น้ำวันซีซีเรียกอีกวันว่าวันเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงจะปล่อยเรือไม้ลำน้อยที่บรรจุขนมดอกไม้ต่างๆลงในน้ำอธิษฐานขอให้ชีวิตแต่งงานมีความสุขและราบรื่นตามกฎเกณฑ์ที่ไม่ได้มีการเขียนเอาไว้บริเวณที่เด็กผู้หญิงชาวตระกูลร่ำรวยสูงศักดิ์และเด็กผู้หญิงชาวบ้านทั่วไปจะลอยเรือน้อยได้จะต้องแตกต่างกันเล็กน้อยในเวลานี้ริมแม่น้ำมีเด็กสาวอยู่เต็มไปหมดชิงเหยียนมองจนตาลายกว่าจะพบเป้าหมายในที่สุด เห็นแม่นางสองคนนั้นที่อยู่ด้วยกันหรือไม่คนหนึ่งสวมกระโปรงสีแดงทับทิมอีกคนสวมเสื้อสีเหลืองขนเป็ดพวกนางสองคนนั่นแหละ ชายเล่ร่อนพยักหน้า เช่นกันก็รบกวนลูกพี่ทั้งหลายแล้ว ฉิงเหยียนอธิบายก็รีบเดินกลับไปหาชินวินหยวนอย่างเงียบเชียบ เรียบร้อยดี ฉิงเหยียนไม่ได้รู้สึกประหม่าเหมือนตอนแรกที่ได้ยินแผนของชินวินหยวนเขาตอบพร้อมรอยยิ้ม คุณชายไม่ต้องห่วง ทุกอย่างเรียบร้อยดีขอรับ พอชายเล่ร่อนพวกนั้นได้ยินว่าได้คนละ5 ตำลึงก็รับปากแทบจะทันที เช่นนั้นก็ดี ชินวินหยวนผุดรอยยิ้มพึงพอใจออกมา เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ใครสังเกตเห็นนายและบ่าวจึงไม่ได้อยู่ใกล้แม่น้ำสายตาของชินวินหยวนมองไปทางแม่น้ำที่ถูกคนเดินไปมาขวางกั้นบดบังแต่เขาก็ยังอดจับจ้องมาที่นั่นไม่ได้แววตาเต็มไปด้วยความคาดหวังไฟโทสะในใจพลันลดลงไปมาก มีคารมคมคายแล้วอย่างไรหญิงสูงศักดิ์ถูกชายเล่ร่อนหยอกล้อตามถนนเขาอยากรู้นักว่าพวกนางจะรับมือเช่นไร ชิงเหยียนจะไปรอพวกเขาที่ต้นหอมหมื่นลี้จัดการเรื่องเงินให้เรียบร้อยจะได้ไม่มีปัญหาให้ภายหลัง คุณชายจะอยู่ที่นี่ ชินวินหยวนยกยิ้มจะพลาดชมละครสนุกเช่นนี้ได้อย่างไรดูเสร็จแล้วข้าจะตรงกลับไปที่จวนเลยหากเจ้าจัดการเรื่องเรียบร้อยก็กลับไปได้เลยชิงเหยียนรับคำแล้วรีบเดินไปยังสถานที่ที่ตกลงกันเอาไว้ชายเล่ร่อนหลายคนกำลังเดินไปทางหลินเฮาจู่ๆหัวหน้ากลุ่มชายเล่ร่อนก็ถูกใครบางคนตบไหล่ ใคร ชายเล่ร่อนตกใจรีบหันกลับไปมองทันทีสิ่งที่เขาเห็นก็คือชายหนุ่มที่หล่อเหลามากคนหนึ่งบนริมฝีปากของชายหนุ่มมีรอยยิ้มที่ไร้ความอบอุ่นโดยสิ้นเชิงเสียงของเขายังคงทุ้มต่ำ ช่วยอะไรข้าหน่อยได้หรือไม่ เหล่าชายเล่ร่อนรู้สึกแปลกใจอย่างมาก วันนี้มันวันอะไรมีแต่คนตามหาพวกเขาแล้วขอให้พวกเขาทำงานให้ ข้ารู้ว่ามีคนให้เงินพวกท่านคนละ5 ตำลึงให้พวกท่านทำให้แม่นางสองคนอับอายขายหน้า ผู้นำของกลุ่มคนเร่ร่อนตกใจ ท่านเป็นใครและต้องการอะไร ชายเล่ร่อนทั้งหลายล้อมรอบชายหนุ่มท่ามกลางวงล้อมชายหนุ่มยังคงสงวนท่าทีนิ่งสงบอย่าเพิ่งรีบร้อนฟังข้าก่อนชายเล่ร่อนพวกนั้นจับจ้องเขาไม่วางตาชายหนุ่มคลี่ยิ้มจากนั้นก็ชี้ไปอย่างที่แห่งหนึ่ง เห็นชายหนุ่มอาภรณ์สีน้ำเงินไพลินตรงนั้นหรือไม่ เขาเป็นคนจ่ายเงินให้พวกท่านทำงานให้ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นชายเล่ร่อนเหล่านั้นจึงมองลอดช่องว่างระหว่างผู้คนที่เดินไปมาออกไปและเห็นชายหนุ่มอาภรณ์สีน้ำเงินไพลินแขนยาวคนหนึ่งจริงๆหรือว่าเขาจ้างเราแล้วยังจะไปจ้างท่านอีกหัวหน้าคนเล่ร่อนมองบุคคลลักษณะของชายหนุ่มแล้วก็คิดว่าไม่น่าเป็นไปได้แต่ก็นึกไม่ออกว่าอีกฝ่ายมาด้วยจุดประสงค์อะไร การหยอกล้อเด็กสาวเป็นพฤติกรรมที่ดูแย่มากชายหนุ่มเอ่ยเบาๆช้าๆแต่คำพูดของเขากลับสร้างความสั่นสะเทือนข้าจ่ายให้10 เท่า ให้พวกท่านคนละ50 ตำลึงให้พวกท่านไปหยอกล้อชายสวมชุดสีน้ำเงินภายในนั่นแทน อะไรนะ ชายเล่ร่อนพวกนั้นนึกว่าตนเองหูฝาดไป ท่านให้พวกเราไปหยอกล้อผู้ชาย50ตำลึง น้ำเสียงชายหนุ่มราบเรียบ ทุกคนสบตากัน50ตำลึง คนละ50ตำลึงทำสิ แต่ท่านต้องให้เงินมาก่อน หัวหน้าชายเล่ร่อน พยายามระงับหัวใจที่เต้นแรงของตน ใบหน้าแสดงความดุร้ายออกมาโดยไม่รู้ตัว นี่มันคนละ50ตำลึงเชียวนะ พวกเขา4คนก็เป็น200ตำลึงแล้ว ถ้ามีเงิน200ตำลึงนี้ พวกเขาสามารถล้างมือในอ่างทองคำได้เลย ชายหนุ่มตบปึกตั๋วเงิน ลงในมือของหัวหน้ากลุ่มชายเล่ร่อน ชายเล่ร่อนนับอย่างรวดเร็วพบว่าเป็นตั๋วเงินมูลค่า10ตำลึงจำนวน20แผ่น รวมเป็น200ตำลึงพอดี เขามองชายหนุ่มโดยสีหน้าประหลาดใจ ให้มาทีเดียวเลยหรือ ข้าขี้เกียจยุ่งยากครานจะไปยืนรอพวกท่านที่ต้นหอมหมื่นลี้ หลังจากเสร็จเรื่องแล้วข้าเชื่อว่าพวกท่านมีอยากเจอเรื่องยุ่งยากเหมือนกันกระมัง ชายหนุ่มถามด้วยใบหน้าสงบนิ่ง แต่พวกเขารู้สึกได้ถึงความคุกคาม แน่นอนอยู่แล้ว พวกเรารับเงินทำงาน คุณชายวางใจได้ขอรับ หัวหน้าชายเร่ร่อนเอ่ยพร้อมรอยยิ้ม ชายหนุ่มคนนี้ได้ยินบทสนทนาเมื่อครู่อย่างชัดเจน แต่พวกเขากลับไม่มีใครรู้ตัวเลย คนเช่นนี้ไม่ใช่คนที่ล่วงเกินได้อยู่แล้ว นอกจากนี้คนจนที่ให้เงินพวกเขาคนละ5ตำลึง คงไม่ยอมควักเงินมากกว่านี้มาจูงใจพวกเขาแน่นอน พวกเราไปกันเถิด เหล่าชายเล่ร่อนก้าวไปหาชินเวินหยวนอย่างรวดเร็ว ส่วนเรื่องการผิดคำพูดระแวงกัด อย่าล้อเล่นสิ คนจ่ายเงินไป10เท่า ถ้าพวกเขารักษาคำพูด จะไม่เป็นการผิดต่อถุงเงินที่พวกเขาล้วงมาได้ตลอดหลายปีนี้หรือ ชายเล่ร่อนเหล่านั้นเดินผ่านฝูงชน เข้าไปหาชินวินหยวน ชินวินหยวนขมวดคิ้วเล็กน้อย เหตุใดชายเล่ร่อนเหล่านี้จึงได้มาหาเขา หรือว่าพวกแม่นางลองหลินหนีไปแล้ว ชินวินหยวนเต็มไปด้วยคำถาม แต่เขาก็ไม่คิดที่จะพูดอะไรกับชายเล่ร่อนพวกนี้ เขาต้องการใช้พวกอันธพาลเหล่านี้โจมตีแม่นางลองหลิน และแม่นางใหญ่เฉินก็จริง แต่เขาก็ไม่อยากเดือดร้อน ชินวินหยวนก้าวเท้ากำลังจะจากไป เขาก็เห็นชายเล่ร่อนที่อยู่ด้านหน้าสุดส่งยิ้มหวานให้ เอ๊ะ นี่มันคุณชายฉินไม่ใช่หรือ รอยยิ้มที่กระตือรือร้นและน้ำเสียงเสน่หา ดึงดูดความสนใจของผู้คนแทบทันที ชินวินหยวนอึดอัดใจ เขาหันหลังกลับเพื่อจะเดินจากไป คุณชายฉิน อย่าเพิ่งไปสิ ครั้งก่อน เรายังมีช่วงเวลาที่ดีด้วยกันไม่ใช่หรือ ในขณะที่หัวหน้าชายเล่ร่อนหยอกล้อ ชายเล่ร่อนที่เหลือก็เข้าไปขวางทางชินวินหยวนอย่างรู้งาน ได้โปรดหลีกทางด้วย ข้าไม่รู้จักพวกเจ้า หัวหน้าชายเล่ร่อนกุมหัวใจ ท่าทางโศกเศร้าสิ้นหวัง และกล่าวหาเสียงดัง คุณชายฉิน ไม่คิดว่าท่านจะเป็นคนแบบนี้ ตอนนั้นเราก็เล่นกันมีความสุขขนาดนั้น ทำไมพริบตาเดียวถึงทำเป็นจำกันไม่ได้แล้ว เกิดอะไรขึ้น คนอื่นๆต่างพากันหยุดเดิน เลือดในกายของฉินวินหยวนพุ่งขึ้นหน้าใบหน้าของเขาพลันแดงก่ำ อย่าพูดจาเหลวไหล เขาสะบัดแขนเสื้อและพยายามฝ่าวงล้อมของชายเร่ร่อน ในใจรู้ดีว่าหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปก็คงไม่ดีแน่ หัวหน้าชายเร่ร่อนคว้าตัวเขาเอาไว้ คุณชายฉิน ถ้าท่านแกล้งทำเป็นไม่รู้จักกัน ได้แล้วทิ้งเช่นนั้น เราก็ต้องคุยกันหน่อยแล้ว ได้แล้วทิ้ง บรรดาผู้ที่หยุดดูเรื่องสนุก อดเงี่ยหูฟังไม่ได้คำว่าได้แล้วทิ้งระหว่างผู้ชายด้วยกัน มันหมายความว่าอย่างไรท่ามกลางฝูงชน ไม่รู้ว่าใครอุทานออกมา คุณชายแซ่ฉินผู้นี้ เป็นสหายคนสนิทของผิงจ่าโหซื่อจือ คุณชายเป็นใครทุกคนยังไม่รู้ แต่ทุกคนรู้ข่าวซุบซิบของผิงจ่าโหซื่อจือ ผิงจ่าโหซื่อจือชอบผู้ชายด้วยกัน มีหน้าเล่า ใครบางคนเข้าใจขึ้นมาทันที สายตาที่ผู้คนมองฉินผินหยวนเปลี่ยนเป็นลึกซึ้ง ปล่อย ในหูของฉินผินหยวนอื้ออึง เขาพยายามสะบัดมือของชายเร่ร่อนออก แต่ก็ทำไม่ได้ ถ้าพวกเจ้ายังพูดจาเหลวไหลต่ออย่าไม่เลิก ได้เห็นดีกันแน่ ชายเร่ร่อนยอมรู้สถานะของฉินผินหยวนนั้นไม่ธรรมดา แต่คนเราตายเพราะเงิน อดเพราะเงิน เมื่อได้เงิน200ตำลึงมาอยู่ในมือแล้ว พวกเขาก็จะออกจากเมืองหลวงไปหลบภัยทันทีรอไปให้ผ่านสักปีหนึ่งหรือครึ่งปีค่อยกลับมาใหม่ ใครจะยังจำคนตัวเล็กๆอย่างพวกเขาได้ หัวหน้าชายเร่ร่อนแล้วออกมาอย่างน้อยอกน้อยใจ คุณชายฉิน ตอนที่เราได้สนุกด้วยกัน ท่านยังพูดว่าไม่สนใจความแตกต่างของเรา เหตุใดตอนนี้พอเบื่อแล้ว ก็จะให้ข้าเห็นดีแบบนี้ได้เล่า เจ้า เฉินวินหยวนหน้ามืดไปหมด เขาแทบอยากจะกระอักเลือด คนอยู่เยอะอย่างนี้ไม่สะดวก ไปกันเถิด เราไปหาที่สะดวกพูดคุยกัน หัวหน้าชายเร่ร่อนลากฉินวินหยวนออกไป จากนั้นก็ได้ยินเสียงดังแควก แขนเสื้อขาดไปครึ่งหนึ่ง ฉินวินหยวนตะโกนขอความช่วยเหลือ เกิดอะไรขึ้น เสียงของเจ้าหน้าที่ดังมาจากที่ไหนสักแห่งที่อยู่ไม่ไกลไม่ไกลนัก ไปกันเถิด หัวหน้าชายเร่ร่อนส่งสัญญาณมือ พวกเขาก็หายไปในฝูงชน เมื่อบรรดาเจ้าหน้าที่ตรวจตรามาถึง ก็เหลือเพียงฉินพินหยวนที่กุมแขนเสื้อที่ขาดไปครึ่งหนึ่งเอาไว้ด้วยร่างอันสั่นเทิ้มจะว่าไปก็บังเอิญพอดีที่หัวหน้าเจ้าหน้าที่รู้จักกับฉินวินหยวน คุณชายฉิน เกิดอะไรขึ้น พบพวกโจรลักเล็กขโมยน้อยหรือขอรับ ฉินวินหยวนผลักเจ้าหน้าที่ที่มาล่าช้าออกไป และก็จากไปอย่างรวดเร็ว พวกเจ้าหน้าที่พากันสับสนงุนงง หัวหน้าเจ้าหน้าที่ต้องการผูกสัมพันธ์กับโจรตระกูลฉิน เขาจึงถามไถ่สถานการณ์อย่างไม่ใส่ใจ ใต้เท้าถามเรื่องเมื่อครู่นี้คุณชายฉิน ดูเหมือนจะถูกผู้ชายพวกนั้นหยอกล้อ พอได้ยินดังนั้น เจ้าหน้าที่เหล่านั้นก็แยกย้ายกันไปอย่างรวดเร็ว นี่เป็นเรื่องที่พวกเขาสมควรได้ยินหรือ คนที่ได้ดูเรื่องสนุกยังคงพูดคุยเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ไม่หยุด คุณชายฉินผู้นั้นเป็นใครกัน เขาเป็นหลานชายของราชครูองค์ทายาทมีใครบางคนพูดขึ้น เวลาซุบซิบนินทาใครกำลังพูดไม่สำคัญ แต่สำคัญว่าใครเป็นคนพูด เมื่อได้ยินเช่นนั้น หลายคนก็สูดลมเข้าปากด้วยความตกใจ สวรรค์มีหน้าเล่า เขาจึงได้สนิทสนมกับผิงจาโหซื่อจือ ความชอบของคุณชายผู้สูงศักดิ์พวกนี้แตกต่างจากชาวบ้านทั่วไปอย่างพวกเราจริงๆ ในฝูงชน พวกหลินห่าวฟังกันอย่างเงียบๆด้วยสีหน้าแตกต่างกัน นี่ถือเป็นผลกรรมหรือไม่ จูจ่าอี้พึมพำเฉินอีอยากจะหัวเราะ แต่กระบอกตาของนางกลับเจ็บแสบไปหมด นางคิดว่านางโชคร้ายอยู่เสมอ กว่าจะหลุดพ้นจากการแต่งงานของผิงจาหัวซื่อจือมาได้ นางก็ไปสร้างศัตรูกับหลานชายของราชครูองค์สทายาทอีก แต่เรื่องกลับตาลปัตร คนที่มีเจตนาชั่วร้ายย่อมได้รับผลกรรมอย่างแน่นอน หากชินเหวินหยวนก่อเรื่องเช่นนี้ เขาคงไม่กล้าปรากฏตัวในระยะเวลาสั้นๆนี้อีก สายตาของหลินเฮามองกวาดฝูงชน สวรรค์อาจลงโทษคนชั่ว แต่นางเชื่อมั่นว่าเป็นการกระทำของมนุษย์มากกว่าโชคชะตา นางเพ่งสายตาและเห็นหยางเจ๋อท่ามกลางฝูงชน หยางเจ๋อมองมาทางด้านนี้ราวกับรู้สึกได้ เขาสบตากับหลินเฮายิ้มให้นางพลางพยักหน้า หลินเฮายิ้มตอบ หรือว่าจะเป็นหยางจองหวน หลังจากความคิดนี้ผุดขึ้นมา หลินเฮาก็ส่ายศีรษะเงียบๆ แม้ว่าหยางจองหวนจะช่วยพูด แต่นางก็รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ ที่เขาจะจ่ายเงินเพื่อให้ชายเร่ร่อนทำให้ฉินผิงหยวนอับอายขายหน้า นางไม่ได้มีเจตนาอื่น แต่ก็ได้ยินมาว่าหยางจองหวนมาจากครอบครัวที่ยากจน คงไม่มีเงินมากขนาดนั้นกระมัง ดวงตาของหลินเฮาเคลื่อนไปหยุดลงตรงจุดหนึ่ง จิงอ่องซื่อจือก็อยู่ที่นี่ด้วย หรือว่าจะเป็นเขา หลินเฮาก็ยังคงส่ายศีรษะ จิงอ่องซื่อจือมีเงินก็จริง แต่ก็ยากที่จะเชื่อมโยงกับจิงอ่องน้อย ที่ขี้โลกเข้ากับชายเร่ร่อนอันธพาลพวกนี้ได้ หลินเฮาเลิกคาดเดา ไม่ว่าจะมีใครที่แอบช่วยหรือแค่โชคดี อย่างไรเสียปัญหาก็คงเงียบไปสักพัก ในเวลานี้เอง คนที่สับสนงุนงงมากกว่าหลินเฮา ก็คือบ่าวรับใช้ชิงเหยียน เขาลอยอยู่ใต้ต้นหอมมือนี้อยู่นาน แต่ชายเร่ร่อนก็ไม่มาเสียที หรือว่าคนเหล่านั้นไม่ได้ทำงานให้ รับเงินมัดจำ2 ตำลึงไปแล้วก็หนี ไม่มีทาง แค่2 ตำลึงเอง ต่อให้เป็นเช่นนั้น คุณชายที่เฝ้าอยู่ที่นั่นก็ควรจะมาตามหาเขาสิ ชิงเหยียนกลัวที่จะคาดกับชายเร่ร่อน จึงไม่กล้าจากไป จนกระทั่งคนที่เดินเล่นบนถนนน้อยลงทุกที น้อยลงทุกที เขายังคงมองเห็นแม่นางลองหลินที่สวมกระโปรงสีแดงทับทิม เดินอยู่อย่างสบายๆห่างๆ ออกไปไกลๆด้วยซ้ำ ชิงเหยียนขยี้ตา ใช่แล้ว มีแม่นางใหญ่ฉันอยู่ข้างๆนางด้วย เขารีบวิ่งไปที่แม่น้ำที่นั่นมีคนเดินเที่ยวเล่นเบาบางลงแล้ว เหลือเพียงแม่น้ำใสสะอาดกับเรือลำไม้เล็กๆ ที่ล่องลอยอยู่บนน้ำอย่างแผ่วเพลาเกิดอะไรขึ้น ชิงเหยียน มองดูแม่น้ำทอดยาวที่เต็มไปด้วยแสงไฟ เขารู้สึกเหมือนกำลังฝัน คุณชาย ชิงเหยียนคิดได้ แล้ววิ่งกลับมาที่จวนตระกูลฉินทันที แม้ว่าท้องฟ้าวันซีซีจะมืดมิด แต่ก็มีคนเดินบนถนนจำนวนมาก คนส่วนใหญ่ต่างมีสีหน้ายินดีปรีดา ชิงเหยียนเดินผ่านคนเหล่านี้ แล้วกับลมกระโชกแรง วิ่งกลับที่จวนตระกูลฉินในอึดใจเดียว พบฉินวินหยวนยืนพิงกำแพงอยู่ คุณชาย ทำไมท่านมาอยู่ที่นี่ ก่อนที่เขาจะพูดจบ เขาก็ถูกเตะเข้าที่ท้องเสียก่อน ฉินหยวนคว้าสาบเสื้อของชิงเหยียนสายตาเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ บัดซบ เจ้าทำงานอย่างไรกันแน่ ชิงเหยียนอดกลั้นความเจ็บปวด คุณชาย เกิดอะไรขึ้นขอรับบ่าวยังงุนงงอยู่เลย ชินวินหยวนปล่อยมือ พิงกำแพงเย็นเหยียบพร้อมใบหน้าซีดเผือด ตอนนี้มืดค่ำแล้ว พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวตั้งงานอยู่บนท้องฟ้า เมฆดำทะมึนลอยคล้อยไป ชินวินหยวนพิงกำแพง แล้วมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ใบหน้าเขาซีดขาว ยิ่งกว่าแสงจันทร์เสียอีก ชิงเหยียนตื่นตระหนก คุณชาย ท่านเป็นอะไรไปขอรับ เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้เต็มไปด้วยความชั่วร้าย คุณชายดูเหมือนจะถูกสิ่งชั่วร้ายครอบงำความคิด ไปให้พ้น คุณชาย ข้าบอกให้ออกไป ชินวินหยวนท่าทางดุร้าย ชิงเหยียนไม่กล้าพูดอะไรอีก แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะจากไป ได้แต่ยืนไหล่หอเฝ้าอยู่ข้างๆชินวินหยวน หลังจากนั้นไม่นาน ชินวินหยวนก็เอื้อมมือ ไปคว้าตัวเขาเอาไว้และกัดฟันถาม เจ้าสั่งชายเร่ร่อนพวกนั้นอย่างไรกันแน่ ก็ให้พวกเขาหยอกล้อแม่นางสองคนนั้น บ่าวกลัวว่าพวกเขาจะไปหาผิดตัว จึงชี้ให้พวกเขาดูด้วย มาถึงตอนนี้ชิงเหยียนก็รู้ว่ามีอะไรผิดปกติ แต่คิดอย่างไรก็คิดไม่ออกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ชินเหวินหยวนโกรธเกรี้ยว แล้วทำไมพวกเขาไม่ไปสร้างปัญหาให้เด็กสองคนนั้นเล่า แต่ครับ ชิงเหยียนเบิกตากว้าง อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่กลับมาสร้างปัญหาให้ข้าแทน ชินวินหยวนกัดฟัน ใบหน้าของชิงเหยียนว่างเปล่า เขาต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะหาเสียงตนเองเจอ คุณชาย บอกว่าสร้างปัญหาให้ท่าน เขามองตามสายตาของชินวินหยวน และเห็นว่าแขนเสื้อของเจ้านายหายไปครึ่งหนึ่ง ทันใดนั้นเขาเองก็เข้าใจเรื่องราว คุณชายถูกชายและร่อนพวกนั้นหยอกล้อ ชิงเหยียนคุกเข่าลง กอดต้นขาของชินวินหยวนพลางแก้ตัว คุณชาย บ่าวไม่มีทางให้ชายเร่ร่อนพวกนั้นทำกับท่านแบบนี้ขอรับ ชินวินหยวนนิ่งงัน แทบจะพ่นเลือดที่กดข่มเอาไว้ใส่หน้าชิงเหยียน เจ้าโง่นี่ ใครอยู่ตรงนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้น แสงไฟไหววูบ คนเฝ้าประตูเดินเข้ามาตรวจสอบพร้อมตะเกียง คุณชายใหญ่ เมื่อเห็นว่าเป็นชินเวินหยวน คนเฝ้าประตูก็ประหลาดใจ ชินวินหยวนเช็ดใบหน้า แล้วเดินเข้าไปในจวน ชิงเหยียนติดตามเขาไปราวกับเงาตามตัว บ่าวรับใช้มองแผ่นหลังของนาย และบ่าวสองคนด้วยความงุนงง เหตุใดคุณชายใหญ่ถึงมีสีหน้าน่าเกลียดน่ากลัวยิ่งกว่าผีเช่นนั้นอีกเล่า ระหว่างทางกลับไปที่เรือน ชิงเหยียนเอ่ยถามเสียงเบา คุณชาย ชายเร่ร่อนพวกนั้นเล่าขอรับ พวกเขาหนีไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง ชินเหวินหยวนเอ่ยด้วยใบหน้าทะมึน เขาบอกพวกชายเร่ร่อนพวกนั้นเช่นนั้นก็จริง แต่ไม่ได้บอกให้พวกเขาเอามันมาใช้กับคุณชาย นายและบ่าวเดินไปถึงหน้าประตูเรือนด้วยบรรยากาศที่หนักอึ้ง ชินเหวินหยวนลังเลอยู่สักพัก ก็จะหมุนกายเดินออกไป ชินอินชวนราชครูองค์รัชทายาทอยู่ที่เรือนหลัก ชินเหวินหยวนไปถึงที่นั่นแต่เขากลับลังเล ไม่รู้ว่าจะบอกท่านลุงของเขาอย่างไรดี สุดท้ายก็จากไปเงียบๆ วันนี้เขาอับอายขายหน้าก็จริง แต่เจ้าหน้าที่ที่รู้จักเขาคงไม่กล้าเปิดเผยสถานะของเขา คนที่มามุงดูเรื่องสนุกพวกนั้น ไม่นานก็คงลืมเลือน จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ